สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Gaming Phone ราคาประหยัดรุ่นใหม่จากทางแบรนด์ TECNO นะครับ วันนี้ผมอยู่กับ TECNO POVA 6 Neo รุ่นนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ในเรื่องของชิปเซ็ตนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ได้ความจุมาที่ 7,000 มิลลิแอมป์เลยครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็ว 33 วัตต์อีกด้วยนะ แบต 7,000 มิลลิแอมป์เนี่ยเชื่อได้เลยว่าใครที่เน้นในเรื่องของการเล่นเกม สามารถเล่นเกมได้ทั้งวันอย่างแน่นอนนะครับ แถมในเรื่องของงานลำโพงเนี่ยก็ยังมีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้ใช้งานด้วยนะครับ สามารถที่จะเล่นเกมแล้วได้อรรถรสที่ดีมากยิ่งขึ้น หรือใครจะเน้นในเรื่องของการฟังเพลงก็เหมาะเจาะเลยนะ ส่วนชิปเซ็ตนะครับได้เป็นชิปเซ็ตตัวแรงอย่างตัว MediaTek Helio G99 Ultimate นะครับ สายเกมเนี่ยจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนมาดูฝั่งนี้กันหน่อยนะครับ นอกจากระบบเสียงของ Dolby Atmos แล้วเนี่ยตัวเครื่องยังรองรับ Hi-Res อีกต่างหากนะครับ ก็จะเป็น Hi-Res Audio เนาะแล้วก็จะเป็นตัว Hi-Res Audio แบบ Wireless ได้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ชูลงมาในเรื่องของแรมกับรอมนั่นเองนะครับแรมเนี่ยขยายได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกนะครับ ก็คือแรมเดิม 8 กิก ขยายแรมเพิ่มเติมได้อีก 8 กิกนะครับ ก็คือ Extended RAM นั่นเอง ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ 128 กิกนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องถ่ายรูปนะครับ ก็จะมาพร้อมกับกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซลนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่เลยนะอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับความละเอียด Full HD Plus นั่นเองนะครับ refresh rate ของหน้าจอเนี่ยก็ได้มาสูงถึง 120 เฮิร์ตซ์เลยนะ ในส่วนของงานลำโพงนะครับ ได้เป็นลำโพงคู่ระบบเสียงสเตอริโออีกต่างหากนะครับ มาบวกกับระบบเสียงของ Dolby Atmos แล้วก็เชื่อได้เลยว่าเรื่องของงานลำโพงเนี่ยจะต้องไพเราะอย่างแน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่องไปพร้อมๆกันเลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ เปิดกล่องออกมาเนี่ยเราก็จะเจอกับตัวเครื่อง TECNO POVA 6 Neo นะครับ สเปคที่ผมแจ้งมาเนี่ยก็จะอยู่บนซองพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เปิดออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะครับ และบัตรรับประกันสินค้านะต่อมาก็จะเจอสติกเกอร์นะครับที่เขาแถมมาให้นี่เลยน่ารักมาก ชิ้นต่อมาก็จะเป็นเคส TPU นะครับตัวนี้เป็นงานใสนะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลย ขอบเนี่ยจะเป็นขอบขุ่นนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยรับประกันยาวนานนะครับ 13 เดือนนะ 12 บวก 1 ก็คือ 13 เดือนนั่นเอง ในส่วนของอะแดปเตอร์นะครับ ขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะครับ ฝั่งนี้เป็น USB Type A นะ ซึ่งการจ่ายไฟนะครับสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ ต่อมาจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับ ซึ่งพอร์ตเนี่ยเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C ครับ ต่อมาก็จะเป็นหูฟังนะครับ รอบนี้ TECNO ใจดีแถมมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหลาย ๆ แบรนด์ณเวลานี้เขาไม่แถมให้แล้วนะแต่ว่ารอบนี้ TECNO ใจดีแถมมาให้ด้วย ซึ่งในส่วนของหูฟังนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานแจ็ค 3.5 นะครับ โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ TECNO POVA 6 Neo นะครับ ผมว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากรุ่นพี่มากนักนะคล้ายๆกันเลยนะครับ เรามาดูกันที่โมดูลกล้องกันหน่อยนะครับ โมดูลกล้องเนี่ยจะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับทุกคน ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยทุกคนจะเห็นตัวเลขนะครับที่เขาเขียนเอาไว้ว่า 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ ชูมาในเรื่องของแบตเตอรี่ ส่วนด้านในโมดูลกล้องเนี่ยก็จะมีกล้องมาให้ใช้งาน 2 ตัว แล้วก็จะมีแฟลช LED ในส่วนของแฟลชเนี่ยดีไซน์เป็นแบบวงกลมนะครับ เวลาที่แสงมากระทบเนี่ยต้องบอกว่าดูสวยเลยนะ นี่นะฮะ ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะสกรีนคำว่า TECNO POVA นะครับ โอ้โหลวดลายกราฟิกก็บอกว่าดูสวยงามมากทุกคน ส่วนขอบของตัวเครื่องเนี่ยผมชอบเลยนะ เพราะว่าขอบรอบนี้เป็นขอบงานด้านนะครับ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคน ด้านล่างของตัวเครื่องก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยลำโพงครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power ปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีไมค์ตัวที่ 2 นะ แต่ว่ามีลำโพงตัวที่ 2 ครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้ถ้าใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับ โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่สีสันของหน้าจอกันบ้างนะครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะ ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าทำได้ดีตามเรทราคานะครับ รุ่นนี้ความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full HD Plus นะครับ แต่ว่าดู YouTube เนี่ยก็สามารถดูได้ถึง 1440p เลยนะ เปิดแสงหน้าจอนะครับ ตอนนี้คือผมเปิดสุดแล้วนะ ได้ประมาณนี้ครับ แบตเตอรี่เนี่ยคือได้มาที่ 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถใช้งานได้จบวันอย่างแน่นอน ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่มาให้ได้รับชมกันด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชาร์จ 30 นาทีเนี่ยแบตเตอรี่จะได้อยู่ที่ประมาณ 30% นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราชาร์จประมาณ 60 นาทีเนี่ยจะได้แบตเตอรี่อยู่ที่ 58% นะครับ ถ้าเราชาร์จอยู่ที่ 90 นาทีจะได้แบตเตอรี่มาที่ 83% ชาร์จ 100 นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่มาที่ 91% นะครับ และชาร์จอยู่ที่ 111 นาทีเนี่ยได้แบตเตอรี่เต็ม 100% ซึ่งเราเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมป์เนี่ยใช้เวลาชาร์จแค่ 111 นาทีเท่านั้นเองนะ ไม่ถือว่านานเลยนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับยังสามารถที่จะใช้งานได้อย่างยาวนานเนี่ยถึง 5 ปีอีกด้วยนะครับ โดยที่สุขภาพของแบตเตอรี่เนี่ยยังคงมากกว่า 80% อีกด้วย ส่วนการใช้งานจริงเนี่ยเดี๋ยวผมขอไป test ในคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับ มา test กันว่าเล่นเกมไปสักประมาณ 1 ชั่วโมงเนี่ยแบตเตอรี่จะลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค เรามาดูกันที่งานกล้องงานวิดีโอกันหน่อย รุ่นนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นงานวิดีโอเนี่ยความละเอียด 1080p 30 frame rate สามารถที่จะเปิดกันสั่นได้ด้วยนะ ซึ่งความละเอียดสูงสุดที่รุ่นนี้สามารถอัดได้นะครับ จะเป็น 2K 30 frame rate นะครับ ส่วนวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยก็ได้เหมือนกันเลยนะ คือสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2K 30 frame rate ครับ นอกจากนี้ก็จะมีโหมด AI Cam นะครับ โหมดรูปบุคคลก็คือการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ โหมดประสิทธิภาพในที่มืดก็คือโหมดกลางคืนนะ ส่วนโหมดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีโหมด Slow Motion โหมด Time Lapse โหมดภาพยนตร์ เส้น AR โหมด Sky Shot มืออาชีพพาโนรามา โหมดเอกสาร ถ่ายภาพ AR ประมาณนี้ครับเอาเรามาดูกันที่ตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับ test มาให้ดูพอเป็นน้ำจิ้มนะ ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่ามือถือที่เน้นมาในเรื่องของการเล่นเกม มือถือที่เน้นมาในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยจะถ่ายรูปได้สวยขนาดนี้นะครับอ้าวเซลฟี่ต้องบอกว่าถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ ผิวหน้าเรียบเนียนละมุนดีมาก ดูฟุ้งฟิ้งเลยแหละ รับรองได้เลยว่าถ่ายแล้วสวยกว่าตัวจริงอย่างแน่นอนนะครับ หรือถ้าใครเป็นผู้ชายนะ รับรองได้เลยว่าถ่ายแล้วดูดีกว่าตัวจริงแน่นอนนะครับ เห็นไหมแต่ละรูปนี่คือละมุนมากนะครับ หรือจะเป็นการถ่ายอาหารถ่ายแก้วกาแฟอะไรแบบนี้ก็ให้สีสันที่ดีมากเลยทุกคน detail ของภาพเนี่ยเห็นได้ครบเลยนะ ชัดเจนดีมากนะครับ นี่คือการถ่ายแก้วกาแฟเนาะหรือจะเป็นการถ่ายเบเกอรี่ก็ได้นะครับ ซูมเพื่อดูรายละเอียดส่วนที่เป็นเล็กๆอะไรแบบเนี้ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยทุกคนดูสิ เห็นไหม ชัดมากครับผม เดี๋ยวเรามาลอง test งานลำโพงแบบพอเป็นน้ำจิ้มหน่อยก็แล้วกันนะครับรุ่นนี้ลำโพงได้มา2ตัวนะด้านล่าง1ตัวนะครับแล้วก็ด้านบนอีก1ตัวนะครับคุณภาพเสียงจะเป็นยังไงถูกใจกันหรือเปล่าอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับ
โกรธเขาเสมอเกลียดเธอที่ทิ้งแค่ทุกสิ่งที่เป็นวันนี้ มันทำใจไม่ไหวสักทีกับความรู้สึก เจ็บลึกที่อยู่ในใจ
และนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่องนะครับ TECNO POVA 6 Neo นะฮะก็เป็นสมาร์ทโฟนน้องเล็กรุ่นใหม่ล่าสุดเลยตัวเครื่องเนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับสัญญาณ 5G นะแต่ถ้าบอกว่าใครเน้นในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับเล่นเกมได้ลื่นมากๆโดยเฉพาะใครที่เน้นในเรื่องของการใช้งานในส่วนของ gyroscope นะครับรุ่นนี้ hard gyroscope เลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเล็งเป้านี่คือลื่นปื๊ดเล็งไม่พลาดเป้าอย่างแน่นอนนะครับส่วนรีวิวเต็มเนี่ยอดใจรอสักแป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอไป test การใช้งานในส่วนของกล้องถ่ายรูปก่อนการเล่นเกมก่อนนะครับว่าเล่นเกมลื่นไหมแบตเตอรี่เนี่ยอึดหรือเปล่านะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยแล้วกันนะครับส่วนคลิปนี้ขอจบประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามสวัสดีครับ